ครับ สวัสดีครับ แฟนเพจลูกสาวหล่าสู่คู่สู่คน มื้อนี้ผู้ข้าลูกสาวหล่าก็เข้าสวนคือเก่าครับพี่น้อง ตื่นเช้ามาอันดับแรกสิเฮ็ดหยังได้ก่อน นอกจากเข้าสวน มือหนึ่งถือกาแฟ แล้วก็ย่างเลาะเบิ่งสวนหม่องนั้นหม่องนี้ครับ เนาะ ก็ถ่ายรูปปันหมู่เบิ่ง มือขวาหยังก็ มือขวาถือกาแฟ มือซ้ายถือกล้องถ่ายรูป <laughs> หรือโทรศัพท์พี่น้อง ถ่ายเว้าปันพี่ปันน้องฟังครับพี่น้อง ช่วงนี้ได้ข่าวว่าที่แถวบ้านผมเนาะ ตอนนี้สวนลุงเผิ่งเนาะ เริ่มออกดอกแล้วครับพี่น้อง ออกหลายพร้อม เดี๋ยวมื้ออื่นนี่ เดี๋ยวผมสิเข้าไปเบิ่งอยู่สวน แล้วถ่ายมาฝากพี่ฝากน้อง ถามเอาประสบการณ์จากเพิ่นนะครับพี่น้องนะ แต่ว่าช่วงนี้ของที่เฮามือใหม่ก็พยายาม เขาเอิ้นหยังก็พยายามเฮ็ดให้เพิ่นงามครับ ช่วงนี้ก็ระวังแมงเจาะกอครับพี่น้อง แมงเจาะกอ โอ้ หลายแฮงครับพี่น้อง การกำจัดแมงเจาะกอบ่ยากเด้ครับพี่น้อง แล้วก็มื้อวานนี้มีแฟนเพจเพิ่นถามผมว่า เฮาสังเกตจั่งใดเฮาจึงฮู้ว่ามันมีหนอน หรือมีหนอนเจาะกออยู่ข้างในครับ ก็สังเกตมันสิมีไขออกมาครับพี่น้อง มันสิมีไข มีอันขี้เพิ่นออกมานะ เฮาก็เลยเบิ่ง ถ้าเฮาเห็น เฮาเอามีดปาดพี่น้อง เอามีดปาด เอามีดปาดบาดแผลเพิ่น แล้วก็เฮาก็เอายา เอาแนวแคะหู แนวแคะหูอะ แนวแคะหู แล้วเฮาก็เอาจุ่มน้ำยา แล้วก็อัดรูเพิ่นไว้ครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าตัวใดเฮาเปิดแผลเพิ่นโดยมีดนี่ พี่น้องเอายาราทานำเด้อครับ เอายาราทา เอายาราทากันราพร้อม เดี๋ยวถ้ามันเป็นราแล้วมันสิยากอีกครับพี่น้อง นั่นแหละ ก็ช่วงนี้ก็อากาศเริ่มเย็นแล้วพี่น้องก็เบิ่งดูแลทุเรียนดีๆ เด้อครับพี่น้องเด้อ แล้วก็ดูแลเจ้าของนำ สุขภาพร่างกายเฮานี่สำคัญที่สุดครับ แต่เฮาร่างกายเฮาบ่ดีแล้ว ทุเรียนมันก็สิบ่ดีคือเก่าล่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้มีโอกาสสิไปเบิ่งเนาะ คันคนป่วยเพิ่นสิกล้าเลาะสวนเนาะพี่น้องเนาะ เอาจั่งใดก็ดูแลซึ่งกันและกันครับ มีหยังก็ทักทายใต้คลิปใต้คอมเมนต์ผม ผมตอบได้ผมก็สิตอบ ผมตอบบ่ได้ผมก็สิไปถามหมู่มาตอบสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะ นั่นน่ะ ผมก็มือใหม่คือหมู่เจ้านั่นล่ะ แต่หมู่เฮามือใหม่ แล้วเฮาบ่เข้าใจ เฮาก็ไปถามมือเก่า <laughs> มีก็ใหม่กับเก่า ใหม่กับเก่าก็ถามกันเนาะ แต่ว่าแถวบ้านผมเพิ่น โดยเฉพาะหลายๆ สวน โดยเฉพาะสวนพี่ศักดิ์หรือสวนลุงเผิ่ง เพิ่นก็บ่ค่อยปิดบังดอก เฮาอยากฮู้ปัญหาหยังไปถามเพิ่น เพิ่นสิบอกโลด ถือว่าเพิ่นเป็นคนมีน้ำใจมากๆ เลยครับ อยากให้เฮานี่ที่ปลูกทุเรียนตอนนี้นี่ได้ทุเรียนคือกันนั่นล่ะครับ เพราะว่าเพิ่นก็เคยมีผ่านประสบการณ์จุดมือใหม่มาแล้ว เดี๋ยวว่างๆ สวนพี่ศักดิ์นี่โอกาสหน้า มีโอกาสผมสิเข้าไปหา ของลุงเผิ่งนี่คาดว่าสิไปมื้ออื่น สิไปเบิ่งดอกครับ แต่อาจจะเลยฮอดพุ้นละ ฮอดอันไอ้ชายผู้ใจดีล่ะ หนุ่มใหญ่ใจดีล่ะ พี่ศักดิ์ บ้านโพนงามพุ้นล่ะเนาะ เอาครับพี่น้อง คลิปนี้สั้นๆ ครับพี่น้อง ฮัก แพง แบ่งปันครับผม สวัสดีครับ